การล้างแผงไม่ต้องล้างถึงขนาดแบบเขาให้ล้างข้างหน้านะไม่ต้องเอาไปล้างข้างใต้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเพราะว่า มันโดนความชื้นโดนแดดโดนฝนได้แต่ว่าเขาไม่ได้สร้างมาให้โดนตรงๆเหมือนเอาน้ำไปอัดอะแบบเนี้ยเขาไม่ได้ทำอย่างนั้น ตรวจสอบในจุดอื่นก็คือแรงดันปกติไหมกระแสปกติไหมแผงมีรอยแตกรอยร้าวหรือเปล่าก็ทุกๆ3เดือนนี่ตรวจสอบว่ามัน แผงมันเป็นวงๆด้วยหรือเปล่า ถัดมาหลังจากตรวจสอบเซลล์แผงแล้วก็ตรวจสอบดูโครงสร้างที่ยึดเกาะเพราะบางทีถ้าเราเกิดได้มีโอกาสไปติดตั้งในพื้นที่ที่อยู่ทางใต้หรืออยู่ทางจังหวัดที่มันมีลมเยอะ ลมเนี่ยพอมันกรรโชกมามันโดนแผงที่อยู่สูงสุดของหลังคามันเป็นตัวรับแรงปะทะตัวโครงสร้างมันอาจจะยึดไว้แน่นหรือไม่แน่นก็ให้เราลองจับขยับดูหน่อยว่ามันมีการเคลื่อนมีอะไรไหมถ้ามันเคลื่อนก็ล็อกมันเพิ่ม ให้มันแน่นให้มันตึงมือให้มันมั่นคงแข็งแรง แต่ซึ่ง โดยมากแล้วไอตัววัสดุ ยึดบนหลังคา ไอตัววัสดุยึดบนหลังคาครับ ถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าเรายึดมันกับแปหรือจันทัน ถ้าแปกับจันทันเราไม่หลุดบินไปข้างๆโครงสร้างเราก็ไม่ไปด้วยหรอก เนาะแต่ก็ตรวจสอบนิดนึง ส่วน อันถัดมาอุปกรณ์ควบคุมกระแสไฟฟ้าก็เช่นอินเวอร์เตอร์ก็ตรวจสอบการทำงานว่าหน้าจอมันแสดงค่าสถานะอะไรโดยมากหน้าจออินเวอร์เตอร์ถ้าเป็นชนิด on grid เนี่ยมันก็จะมีค่าดวงไฟอยู่3อันคือ1สีเขียวแสดงสถานะการทำงานถ้า ติดสีเขียวอ้าวใครจะสั่งข้าว
เข้าอะจ๊ะ
ไฟแสดงสถานะจะมีอยู่3ประเภทคือสีเขียวโดยมากมันจะเป็นสถานะปกติถ้าสีเขียวติดปกติก็คือมันทำงานปกติ ถัดมาจะเป็นสีเหลือง สีเหลืองเนี่ยเขาจะเขียนว่า alarm เนี่ยเราก็ถ้ามันขึ้นสีเหลืองให้เราดูหน้าจอว่ามันจะขึ้นโค้ดอะไร ให้เราไปเปิดดูในคู่มือของผลิตภัณฑ์มันจะมีอยู่หน้าท้ายๆมันจะบอกว่าโค้ดเนี่ยมันเป็น error เกี่ยวกับอะไรแล้วเราก็ไปหาจุดสาเหตุตามนั้น ส่วนอันที่3เป็นสีแดง สีแดงเนี่ยคือ fault เนี่ย ส่วนมากจะเป็นการเสียหายจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ภายในหรือว่ามีปัญหามาจากสายส่งอย่างเช่น ถ้าการไฟฟ้าดับเนี่ยมันก็จะขึ้น fault แล้วก็จะเขียนว่า standby อาจจะเป็น grid error ถ้าเป็นคำว่า grid error เนี่ย ให้เข้าใจได้เลยว่าไฟที่เรา sync เชื่อมต่อกับสายส่งเนี่ยตอนนี้มันอาจจะยังมีปัญหาอยู่เครื่องมันก็เลยจะไม่ทำงานแต่พอสายส่งไฟกลับมาปกติปุ๊บตัวนี้มันจะเปลี่ยนจากสีแดงกลับมาเป็นสีเขียวเหมือนเดิมคือทำงานปกติ แล้วก็อุปกรณ์ควบคุมการแปลงกระแส อย่างเช่นอินเวอร์เตอร์ เราไม่จำเป็นต้องไปปิดเปิด on off เหมือนไม่ต้องไปชักปลั๊กตู้เย็นหรือชักปลั๊กทีวีนะ ปล่อยมันไว้อย่างนั้น เพราะว่ามันทำงานตามแสงแดดเมื่อเวลามันมีแสงแดดขึ้นมาปุ๊บมันก็จะ start on การทำงานของมันขึ้นมาเองพอแสงแดดหมดในตอนเย็นตัวมันเองพอมันจับกระแสและแรงดันของโซลาร์เซลล์ไม่ได้แล้วเดี๋ยวมันจะดับไปของมันเองพอเช้าอีกวันหนึ่งมันก็จะสตาร์ทขึ้นมาใหม่ ยกเว้นอย่างเดียวว่าถ้าอยู่ๆมันดับไป ทั้งๆที่มันยังมีแดดอยู่ให้ไปเปิดดู
น้องเบิร์ตข้าวปะคะ
ครับเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมนะไข่ไม่เอาไข่มีแล้ว
ไม่เอา จ้ะ ก็ ให้ไปเปิดดูว่าในตู้ควบคุมเนี่ยตู้ combiner โซล่าเนี่ยมีเบรกเกอร์ตัวไหน มันทิปลงไหม ถ้าเบรกเกอร์ทิปลง ให้ลองเปิดดู ว่าเปิดแล้วแบบ อินเวอร์เตอร์เริ่มทำงานไหมแต่ถ้าเปิดเสร็จแล้วมันทิปลงมาอีก ยังไม่ต้องเปิดให้เช็คดูรายละเอียดข้างในโดยรอบว่า 1 มีจุดที่มัน arc มันช็อตไหม 2 เปิดดูพวกกระบอกฟิวส์ว่าฟิวส์มันขาดหรือเปล่า ก็ดึงพวกกระบอกฟิวส์ลงมาเอาไส้แกนข้างในออกมาวัดโอห์มวัดไดโอดที่ว่ามันประถึงกันถ้ามันไม่ขาดมันจะมีเสียงดังแต่ถ้ามันขาดมันจะไม่มีเสียงแล้วก็เอากระบอกฟิวส์มาปิดแล้วก็ลองเปิดเบรกเกอร์ดูใหม่ แต่ถ้าเปลี่ยนฟิวส์แล้วอะไรแล้วเนี่ยเบรกเกอร์มันยังทิปอยู่อีก ให้โทรหาช่างที่เขามาติดตั้งให้เราหรือบริษัทเกี่ยวกับที่ผู้ผลิตอินเวอร์เตอร์เนี่ยบอกเขาว่าอินเวอร์เตอร์มันดับไปเฉยๆมันไม่มี error ไม่มีอะไรฟ้องให้เขาเข้ามาดูให้คนที่มีความรู้ความชำนาญในการติดตั้งเข้ามาตรวจเช็ค ให้ทดสอบแค่2 ทีเท่านั้นอย่าไปทดสอบมากกว่านี้เพราะช่วงแรกๆที่อาจารย์เองก่อนจะเริ่มติดตั้งก็ซื้อมาลองอะไรไอเราก็ลองผิดลองถูกดู YouTube มาทำตามนู่นนั่นนี่หาหนังสือมาอ่านปรากฏก็ลองไป เปิด 3-4 ครั้ง <coughs> จน มัน <coughs> ไม่ได้อะไรมากปรากฏ มันช็อต ถ้าเรายังไปฝืนเปิดใช้งานอีกเนี่ยมันจะช็อตมันจะพาไฟวิ่งเข้าอินเวอร์เตอร์และอินเวอร์เตอร์มันก็จะเสียหาย และที่สำคัญอย่างที่บอกเกี่ยวกับเรื่องฟิวส์ ว่าทำไม on grid สังเกตว่า on grid อาจารย์ติดฟิวส์ฝั่ง AC ด้วยทั้งที่คนอื่นไม่ติดอันนี้เคยเป็นเหตุการณ์เกิดมากับตัวช่วงสมัยเป็นช่างแรกๆเราก็ฝึกต่อจนชำนาญต่อจนอินเวอร์เตอร์พังเป็นตัวตัวเริ่มมีความมั่นใจแล้วว่าโอเคต้องต่อแบบนี้มันถึงจะปลอดภัย
นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ เข้าขั้นแล้ว
ใช่ คนก็เหมือนเมื่อก่อนไงคนจะเล่นคอมเก่งต้องทำคอมพังเป็นตัวตัวมันถึงจะเริ่มรู้ถูกไหม
ต้องให้พังคามือคาตีน
ครับ คามือ ถูกนั่นแหละก็ ติดไปมีแต่ฟิวส์ฝั่ง DC เพราะไอเราก็ดูโอ้ช่างคนเก่งอันนี้เขาก็ติดตู้แบบนี้ช่างคนนั้นก็ติดตู้แบบนี้ช่างคนนี้ก็ติดแสดงว่าทุกคนยอมรับ Standard สูตรนี้มันโอเค เราก็ไปติดเลยงานอยู่นู่น บึงกาฬ ปรากฏว่าเราก็ไม่ได้ถามข้อมูล การถามข้อมูลพื้นที่ที่เราติดตั้งอันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญนะ ว่ามันแถวนั้นเนี่ยมีไฟระบบไฟเป็นยังไง ไฟตกไฟดับบ่อยไหมไฟแรงดันต่ำไหมหรืออะไรไหม มันจะทำให้เราช่วยวางแผนในการออกแบบระบบป้องกันพื้นฐานในตู้ควบคุมเราได้ดียิ่งขึ้น ไม่ต้องให้เราเสียเวลามาซ่อมบ่อยๆ หรือถ้ามันเสียบ่อยๆเนี่ยความเชื่อมั่นความอะไรของคนที่เราไปติดตั้งให้มันก็จะน้อยลงด้วย ปรากฏว่าแถวนั้นไฟดับบ่อย แล้วมีอยู่วันหนึ่งคือไฟมันจะตกบ่อย แล้วมีอยู่วันหนึ่ง
ไฟมีกู้ไฟ
ฟ้า ผ่าหม้อแปลง
โอ้
ตู้ หม้อแปลงไม่ได้อยู่นะหม้อแปลงไม่ได้อยู่ตรงบ้านนี้นะนู่นอยู่อีก5 เสาข้างหน้า แต่เวลาฟ้ามันผ่าเนี่ย มันฝ่าหม้อแปลงแล้วบ้านต่างจังหวัดน่าจะเคยเจอกันมั้งที่มันวิ่งเข้ามาในบ้านแล้วทีวีพังอะไรพัง
ทีวีพังเลย
เหมือนกันหลักการเดียวกัน เมื่อก่อนเราจำได้เราเคยบอกว่าทุกคนกลัวโอ้ยฟ้าผ่าลงแผงต้องมีฟิวส์ต้องกัน จริงๆอ่ะไอ้ฝั่งโซล่าน่ะมันปลอดภัยกว่าฝั่ง AC อีกไอ้ฝั่ง AC แหละกลัวพัง ถ้าเป็นพวกเสาไฟที่มีหม้อแปลงหรืออะไรในเมืองหลวงเมืองใหญ่ๆเขาจะมีหลักดินปักอยู่ที่เสาเขาแต่ลองไปสังเกตว่าต่างจังหวัดหลายๆจังหวัดไม่มี
เสา อ้าว
เขาอะแต่เขาบังคับให้แต่ละบ้าน
มี
ปักหลักดิน เพราะเขาต้องการพอไฟมันลงมาพอมันเกิดไหลวิ่งเข้ามาในสายเนี่ยบ้านที่มีหลักดิน มันก็จะวิ่งหลักดินเขาเอาบ้านพวกเราเป็นหลักดิน
โอ้โห
อ๋อ
ไม่ลงทุนเลย
ไม่ประหยัดหลักดินไปทั้งนั้น
ยกเว้นว่าเสาหม้อแปลงใหญ่ๆเขาจะมีต่างจังหวัดอะเสาหม้อแปลงใหญ่ๆเนี่ยเขาจะมีแต่ถ้าแม่หม้อแปลงตามหมู่บ้านที่หม้อแปลงเล็กๆเนี่ยไอ้พวกนั้นไม่ค่อยมีหรอก แล้วเหตุการณ์ที่เกิดเนี่ยคือไฟฟ้ามันลงที่บ้านที่อาจารย์ไปติดปุ๊บมันวิ่งกลับเข้ามา ไม่มีฟิวส์มันวิ่งเข้าอินเวอร์เตอร์เลย อาจารย์ก็เอ๊ะมันเป็นอะไรก็เลยถามไปจนได้รู้ที่มาว่าอ๋อโอเค ฟ้ามันผ่าก็ไม่เป็นไรเราก็ไป service รอบแรกก็ไป เราก็ยัง ไม่นี่จนไปหาสาเหตุเอ๊ะเป็นอะไร เอากลับไปเปลี่ยนซ่อมทีที่หนึ่งเอาเครื่องกลับไปเปลี่ยน ก็ มีอีกฟ้าผ่าลงอีกพังรอบที่สองอีกไอเราก็เริ่มแบบโอ้ไม่ไหวแฮะอยู่ไกลเราอยู่ตั้งกรุงเทพวิ่งไปวิ่งกลับค่าน้ำมันค่าที่พักแค่ไปถอดอินเวอร์เตอร์ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแล้ววิ่งกลับมาเปลี่ยน แต่เราก็ต้องรับผิดชอบหน้าที่นั่นแหละเพราะเราเป็นผู้ติดตั้งใช่ไหมช่างที่ดีก็ต้องรับผิดชอบหน้าที่ของงาน ก็เลยคิดหาวิธีทำยังไงดีล่ะก็เลยลองใส่กระบอกฟิวส์ไปหลังจากนั้นฟ้าผ่าอีกก็แค่ฟิวส์ขาดอาจารย์ก็แค่ส่งพัสดุเคอรี่ EMS 25 บาทพร้อมฟิวส์1กล่องอีก50ครับ พี่ครับเปิดกระบอกฟิวส์วัดครับหามิเตอร์มาตัววัดครับดังไหมครับพี่ไม่ดังเปลี่ยนฟิวส์เลยครับเสียบแล้วก็ เดี๋ยวนี้ก็มีทุกๆปีก็มีส่งฟิวให้เขาไปเป็นสำรองทีหนึ่งโดยที่เราไม่ต้องไป เราก็เลยรู้ว่าแค่กระบอกฟิวที่อาจารย์เล่าตั้งแต่ชั่วโมงแรกว่าแค่120กว่าบาทเนี่ย ลงทุนมันไปเถอะไม่ต้องไปลงทุนเสียค่าน้ำมันวิ่งไปวิ่งกลับ 3,000 ขาไป 3,000 ขากลับ 3,000 ค่าที่พักค่าโรงแรมอีกเกือบหมื่น <laughs> กับกระบอกฟิวแค่100กว่าบาทเพราะฉะนั้นอาจารย์เลยบอกว่าอยากให้พวกเรา ถ้ามีความสามารถใส่ระบบป้องกันพื้นฐานไปให้ได้มากที่สุดเนี่ยใส่ไปเถอะ มันสบายกับเราในการ service maintenance ภายหลังเนาะ แบตเตอรี่ก็ไม่มีอะไรมากเกี่ยวกับการบำรุงรักษาก็คือ 1 ตรวจเช็คแรงดันไฟฟ้า แบตเตอรี่มันมี 6 ช่อง ช่องละประมาณ 2 เซลล์รวมกันเป็น 12 เซลล์มันจึงได้ 12 โวลต์ ระดับค่าแบตเตอรี่ที่สามารถใช้งานได้และแบตเตอรี่ไม่น็อกเมื่อเราเอา มิเตอร์ไปวัดที่บวกกับลบปรับย่านเป็น DC มันจะต้องควรจะต้องมีค่าแรงดันไม่ต่ำกว่า 10.8 โวลต์นั่นถึงจะ แรงดันที่ต่ำที่สุดที่เขาจะรับได้ที่แบตเตอรี่จะใช้และไม่เสียหายในระยะเวลานาน พอแบตเตอรี่เต็ม ค่าที่แบตเตอรี่เต็มเนี่ยจะอยู่ระหว่าง 12.8 ถึงไม่เกิน 13.4 โวลต์ ประมาณนี้อันนี้คือแบตเตอรี่เต็มสมบูรณ์ นะครับอันที่ 2 อุปกรณ์ที่ต้องมีก็คือไฮโดรมิเตอร์อย่างที่ให้ดูไปแล้วในชั่วโมงแรกดูวัดระดับค่าความเข้มของกรด ถ้ากรดมันเข้มเอาน้ำกลั่นมาเติมเพื่อให้มันเจือจางลงถ้ากรดมันอ่อนก็เอาน้ำกรดแต่ไม่ค่อยจะแนะนำให้ใช้น้ำกรดเพราะจริงๆแล้วเนี่ยการทำปฏิกิริยาข้างใน เคมีของแบตเตอรี่เนี่ยคือที่กรดมันจางเพราะว่ามันไปเกิดตะกอนเกลือเกาะอยู่ที่แผ่นธาตุ แต่เมื่อมันทำปฏิกิริยาต่อไปมันจะวนกลับไปกลับมาถ้าแบตเตอรี่ไม่ได้แตกรั่วหรือเสียหายหรือ มีจุดรั่วให้ความเข้มข้นของกรดออกไปจากตัวแบตเตอรี่เนี่ยส่วนมากเนี่ยความเข้มข้นของกรดเนี่ยมันจะไม่ค่อยเปลี่ยน ก็ให้ใช้อยู่แค่2อย่างคือโดยมากแล้วก็คือก็เติมแค่น้ำกลั่น จะไม่ค่อยแนะนำให้เติมน้ำกรด นะครับ ต่อมาแบตเตอรี่ก็ต้องเช็คสภาพกายภาพโดยรอบมันเวลาใช้งานไปทุกๆสักการเติมดูระดับน้ำกรดดูทุกๆ1เดือนดูว่ามันพร่องไปไหมถ้ามันพร่องก็เติมไปให้มันถึงแค่คอในที่นี้คือถ้าเราดูในช่องรูเนี่ยมันจะมีพลาสติกยื่นลงไปอีกหน่อยนึงที่อยู่พ้นเหนือน้ำไม่ต้องเติมมาเต็มรูเลยนะ เติมมาแค่ให้มันชนคอก็พอแล้วก็ดูมันทุกเดือนขาดช่องไหนก็เติมช่องนั้นช่องไหนไม่ขาดก็ไม่ต้องเติมแล้วก็ปิดให้แน่น ขั้วต่อ แบตเตอรี่เราอาจจะใช้ตัวที่มันเป็นดีที่สุดคือที่มันจะเป็นตัว clamp ล็อกทองเหลือง แล้วก็ตัวสายแบตเตอรี่ก็ถ้ามีหางปลาใส่หางปลาก็จะดีแต่ถ้าไม่มีก็ ให้ ยัดตัวแกนฝอยทองแดงเนี่ยให้มันเข้ากับขั้วแบตให้แน่นและเอาจาระบีป้าย กันพวกตะกอนที่มันจะเกิดเคยเห็นใช่ไหมในรถเราที่ขั้วที่เกลือขาวจั๊ว
ที่เกลือขาวจั๊วะ
ในรถยนต์เราทำกันไง
น้ำร้อน
ไปเอาน้ำร้อนมาเจ๊เทปวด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 พอใช้ไปสักพักมันเริ่มจะกร่อนไปเรื่อยๆเป็นกร่อนไปเรื่อยๆเพราะว่าเราเอาแต่น้ำร้อนมาเทไงแต่ไอโซลาร์เซลล์เนี่ยถ้าไม่อยากให้ขั้วมันกร่อนก็เอาจาระบีป้ายแล้วไอตัวขี้เกลือมันจะไม่ค่อยมี นะครับ ตัวอุปกรณ์อื่นๆก็ขันพวกสกรูโบให้มันแน่นอยู่สม่ำเสมอ เนาะ
แกะดูแล้ว
ตัวนี้ ก็อย่างที่บอกระดับน้ำกรด แล้วก็ให้สังเกตระยะการจ่ายกระแสออกไปถ้าปกติเนี่ยเวลาเราเคยคำนวณออกมาแล้วอะ แบตลูกหนึ่งเราใช้กับ โคมไฟรอบบ้านเราปกติมันใช้ได้ยันทั้งคืน ใช้ไปสักประมาณ6เดือนเอ๊ะมันดับมันไม่พอทั้งคืนละ ให้ดูก่อนสาเหตุมาจากอะไรช่วงนี้มีมรสุมเข้าไหมมีอะไรไปบังแผงโซลาร์เซลล์ให้มันชาร์จไม่เต็มหรือเปล่าไปดูที่ตัว charger มีขึ้น error หรือขึ้นอะไรฟ้องเกี่ยวกับว่ามันไม่มีการชาร์จหรือเปล่า ด้วย เพราะว่าไอการที่กระแสมันจ่ายได้น้อยลงหรือจ่ายไม่ได้เนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าการที่เราชาร์จไปไม่เต็มด้วยส่วนหนึ่งการที่แดดไม่มีแต่ถ้าเกิดทุกอย่างปกติที่บอกมาทุกอย่างปกติให้ดูกายภาพโดยรวมก็คือดูแบตเตอรี่ว่าเอ๊ะแบตเตอรี่มันบวมไหม แบตเตอรี่มันพองหรือมันมีจุดรั่วมีจุดแตกมีอะไรไปกระทบกระเทือนมันหรือเปล่า นะอันนั้นก็จะเป็นสาเหตุที่จะทำให้ตัวแบตเตอรี่เนี่ย มันเสื่อมไว ซึ่งโดยมากระยะเวลาการใช้งานของแบตเตอรี่เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 1-2 ปี แต่ถ้าเป็นแบตเตอรี่รถยนต์อย่างที่บอกเดี๋ยวนี้ก็จะประมาณ 2 ปี ส่วนแบตเตอรี่โซลาร์เซลล์เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 2-3 ปี ไอที่เขาบอกว่า deep cycle นะคะอยู่ประมาณ 5 ปีไม่ต้องไปเชื่อจริงๆนะอยู่ไม่ถึงหรอก ไอใครอยู่ได้เกิน 3 ปีเนี่ยก็ถือว่าเก่งแล้วสำหรับ deep cycle เนี่ยเดี๋ยวนี้นะ โอเคอันนี้ก็หมดเกี่ยวกับเรื่อง การบำรุงรักษาและความปลอดภัยในการใช้งานโซลาร์เซลล์ นะครับ อ่ะเดี๋ยวลงไปพักกินกาแฟก่อนแล้วเดี๋ยวขึ้นมาจะให้ทำ post test กับ